ขอนอบน้อมแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ไกลจากกิเลส กราบเคารพพ่อครูสมณโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูง เจริญธรรมญาติธรรมทุกท่าน วันนี้เราก็มา รู้จัก แม่ประดับหรือบัวประดับที่พ่อท่านตั้งให้เนาะ ผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ธรรมดานะเป็นคนที่ขยันขันแข็ง เป็นผู้หญิงเก่งแห่งเมืองย่าโม เช่นทำนาเก่งทำสวนเก่งทำอาหารเก่ง แถมขยันมากเป็น หาใครเทียบไม่ได้ ทำตามคำสอนพ่อครูทุกนาทีทุกวินาทีเป็นวินาทีแห่งบุญเนาะ ก่อนอื่นที่จะให้ บัวประดับพูดนะ มาก็พุทธพจน์ซึ่งอาตมาประทับใจมากมาฝากพวกเรา พระเจ้าบอกว่า เป้าหมายแห่งพรหมจรรย์ อุดมการณ์ของพุทธศาสนา ภิกษุทั้งหลายพรหมจรรย์เราประพฤติไม่ใช่หลอกลวงให้คนมานับถือไม่ใช่ประพฤติเพื่อเรียกคนมาเป็นบริวาร ไม่ใช่เพื่ออานิสงส์ได้ลาภสักการะและเสียงสรรเสริญ ไม่ใช่เพื่ออานิสงส์จะได้เป็นเจ้าลัทธิ หรือเพื่อค้านลัทธิอื่นให้ล้มไป และไม่ใช่เพื่อให้มหาชนเข้าใจว่าเราได้เป็นผู้วิเศษ อย่างนั้นอย่างนี้ก็หาไม่ ภิกษุทั้งหลาย ที่แท้ พรหมจรรย์นี้เราประพฤติเพื่อสำรวมเพื่อละเพื่อคลายกำหนัดเพื่อดับทุกข์สนิท นี่คืออุดมการณ์ของพุทธศาสนาเนาะ เนี่ยซึ่งพวกเราแต่ละคนก็พยายามทำตามคำสอนพระเจ้า เพราะเรามาปฏิบัติธรรมเพื่อลดละกิเลส แม่บัวประดับก็เช่นกันที่ปฏิบัติธรรมเพื่อลดละกิเลสนะ ก่อนอื่นแนะนำตัวเองก่อนเนาะ เป็นใครเกิดที่ไหนโตที่ไหน
กราบนมัสการ สมณะพ่อท่านโพธิรักษ์ที่เคารพอย่างสูงแล้วก็ กราบนมัสการท่านสมณะทุกรูปเจริญธรรมญาติธรรมทุกท่านค่ะ ดิฉันเกิดอยู่ที่ บ้านหนองลิงหมู่ 4ตำบลกระสังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ มีพี่น้อง6คน ตายแล้ว3เหลือ3เป็นลูกชาวนา
เรา
พ่อแม่เป็นคนทำนา
เป็นลูกคนที่เท่าไหร่
ดิฉันเป็นคนที่ห้า ตายผู้ชาย3 คนเหลือผู้หญิง2แล้วก็ชาย1
ตอนเด็กลำบากไหมตอนเด็ก
แต่เป็นเด็กลำบากมากเพราะแม่ดิฉันเป็นคนดีคือบังคับให้ดิฉันต้องเป็นงานทำงานตลอดไม่ให้อยู่เฉยไม่ให้ขี้เกียจอะไรมันให้ขยันให้เร็วให้ ไม่ให้อยู่เฉยค่ะ
ขยันสอนให้ทำงานตั้งอายุเท่าไหร่
ตั้งแต่รู้ภาษาเลยนะเอาภาระดีมาก
ภาษา 5 ขวบได้ไหม
ค่ะ
ประมาณ5 ขวบ เพราะได้ถูกพ่อแม่ฝึกมาแบบนี้จึงเกิดเป็นนิสัยต้องขยันตลอดเวลาเนาะ
ค่ะ
แล้ว
แม่ไม่ให้ขี้เกียจไม่ให้ทำงานให้ขยันไม่ให้ช้ามันไม่ทันเขาว่างี้
เรียนจบชั้นอะไรอ่ะ
เรียนจบชั้นป.4 แต่อ่านหนังสือไม่ออกเขียนไม่ได้
อ้าวจบป.4 ได้ไงเขียนอ่านออกเขียนไม่ได้
ก็ไม่รู้เหมือนกัน มัน เขาให้จบน่ะ
ให้จบ
ครูก็ให้จบก็เลยจบแล้วก็อ่านไม่ค่อยเป็นพอดีที่อ่านได้อะไรได้นี่ก็คือแม่ให้ส่งน้องมาเรียน ประมาณ1 ปีก็เลยมาแอบฟังครูเขาสอนน้องแล้วก็เลยจำเอาไว้
อ๋อเรียน
จำว่า1 ปีมีกี่เดือน1 เดือนมีกี่วันอะไรเนี่ยเดือนมกราคมกุมภาเนี่ยแล้วก็ เกิดปีกุลปีอะไรอย่างเงี้ย1 ปีกุล2 ปีชวดอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
ก็จำได้ตอนนั้นตอนมาส่งน้องเรียนปีหนึ่งค่ะแต่ก่อนไม่ได้ไม่เป็น
อ๋อ มาเรียนมารู้เรื่องตอนโตแล้วนะ
ตอนมาส่งน้องเรียนปีหนึ่งก็เลยจำได้
ตอนเด็กได้ช่วยพ่อแม่ทำงานอะไรบ้าง
ตอนเด็กก็ ไปแม่ไปนาก็ให้เก็บผักทำข้าวหมูแม่เลี้ยงหมูเอาไว้ก็เก็บพวกไอ้ผัก มาต้มข้าวหมูให้หมูเลี้ยงหมูอะไรประมาณนี้แล้วก็ตำข้าวหาบน้ำเอาไว้ พอจบโรงเรียนแล้วแกก็ให้เข้าไปทำนาเลยอย่างเงี้ย
เพราะเด็กบ้านนอกส่วนมากจับปูจับปลาเป็นยุมจับเป็นไหม
ไม่ได้จับปูจับปลาค่ะ
อ๋อไม่จับนะ
จ้ะ
ถือว่าไม่ได้ทำบาปนะถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แล้วได้ข่าวว่าโยมเนี่ยโตขึ้น ไม่เคยรับจ้างใครใช่ไหม ไม่รับจ้างใคร
ก็
ไม่เคยเป็นลูกจ้างใครไม่เคยไปมาไหนเลยทำนาอย่างเดียวจริงป่ะ
พอโตขึ้นมาแม่ก็ให้ทำแต่นาอยากไปกรุงเทพแต่แม่ก็ไม่ให้ไปแต่เพื่อนบ้านชาวบ้านลูกชาวบ้านก็ไปกันหมดแต่ดิฉันแม่ไม่ให้ไปดิฉันก็เลยไม่ได้ไปก็อยู่แต่ทำนาค่ะ
เพราะอะไรถึงไม่ให้ไป เพราะอะไรถึงไม่ให้ไป
แกไม่อยากให้ไปนะก็ว่ากรุงเทพมันก็ไม่ดีเท่าไรแต่ดิฉันความคิดของดิฉันตอนนั้นมันเหมือนเมืองสวรรค์นะ
เหมือนสวรรค์
เหมือนสวรรค์กรุงเทพเมืองสวรรค์ฉันก็อยากไปแต่แม่ไม่ให้ไป
ไม่น้อยใจเลย
ก็น้อยใจด้วยแล้วก็โกรธด้วยอย่างนี้แต่เราก็ไม่ให้ไปก็ทนอะไรเงี้ย
เห็นบางคนพ่อแม่ไปแต่แอบหนีไปกับเพื่อนก็มีนี่เมื่อก่อน
ก็แอบหนีแต่ดิฉันก็กดข่มเอาไว้ฟื้นเอาไว้ไม่ให้ไป ก็สู้คนเดียว
สู้คนเดียว
ไม่ฟื้นอะไรอย่างเงี้ยไม่หนีไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่หนีไปแสดงว่าเป็นคนที่เชื่อฟังพ่อแม่พอได้นะ
ค่ะ
แล้วตอนอยู่บ้านเนี่ยเป็นเด็กวัยรุ่นทำนาตลอดเลยใช่ไหม
ค่ะ
แล้วปลูกผักปลูก ถั่วปลูกมันหรือเปล่า
ปลูกค่ะตอนอยู่บ้านก็ปลูกมันนี่ปลูกได้เยอะจนแบบ ช่วงเก็บเกี่ยวนี่ก็ขายได้หลายพันอยู่ค่ะท่าน กิโลละ3 บาท เวลาปลูกดิฉันปลูกคนเดียวทั้งไถทั้งปลูก
โอ้เก่งมากนะ
ทีนี้พอกู้แม่ไม่ให้ทำเพราะว่าดิฉันใจกว้างอยากถ้าให้ดิฉันไปกู้นี่จะให้เข้าหมดและแม่ก็เลยไม่ให้ทำแม่เป็นคนกู้เอง
แต่ว่ามีใจเสียสละมีใจสาธารณโภคีตั้งแต่เด็กแล้วแหละ ตั้งแต่ยังไม่เจอชาวโศกที่ว่ามีเชื้อเก่าเนาะเชื้อเก่าเนาะ
เพราะว่าถ้าให้ฉันไปกู้เนี่ยใครก็ให้เขาแม่ก็เลยไม่ให้กู้
ใจกว้างขวางมากแต่ว่ามีเพื่อนเยอะดีนะ
ไม่มีเพื่อนมีคนเดียวค่ะไม่เคยมีเพื่อน
มีคนเดียวอ้าวเราให้มันให้เผื่อเขาเริ่มเป็นเพื่อนเราสิ
เพราะเด็กน้อยมันมามันอยากกินนะผู้ใหญ่มาเด็กมาอะไรอย่างเงี้ยมาแถวเราทำอะไรอย่างเงี้ยก็เห็นก็ให้เขา
โอ้ดี เป็นคนที่
แต่เพื่อนจริงๆไม่มีค่ะ
จิตใจกว้างขวางเนาะทำงานอย่างเดียวใจอย่างเดียว ไม่สนใจมีเพื่อนฝูง มีหรือไม่ไม่เกี่ยวเนาะแล้วเคยไปเที่ยว ตอนสมัยวัยรุ่นต้องไปดูละครดูหนังดูลิเกอะไรมีไหม
ดูค่ะตอนเป็นเด็กตอนเป็นวัยรุ่นไปดูลิเกไปดูหนัง แต่ได้ว่าไว้ตอนเด็กน่ะหนีตามเขาไปก็อยากไปกับเขาไปถึงแล้วก็นอนดูนอนฟังพอเป็นวัยรุ่น แล้วก็ไปพอไปแล้วมันมีความรู้สึกอยู่ครั้งหนึ่งเออเรามาดูมันเพราะเหตุไรดูแล้วก็ง่วงนอนกลับบ้านดูแล้วก็กลับบ้านแล้วก็กลางวันก็นอนแม่ก็ว่าไปดูแล้วก็มานอนแม่ก็ว่าดูแล้วก็ นอนแล้วแม่ก็ว่าก็เลยจักจะไปดูทำไมไม่เห็นได้ประโยชน์อะไรก็เลยเลิกดูตั้งแต่บัดนั้นมายังไม่ได้เจอธรรมะเลิกดูแล้วเพราะว่า ดูแล้วไม่ได้เรื่องแล้วแม่ก็บอกแม่ก็ว่าด้วยว่าไปดูแล้วก็มานอนไม่ทำงานขาดเสียทั้งเวลาเสียทั้งงานการงานไม่ได้ทำ
แสดงว่ามีแม่ที่ดีคอยสั่งสอนกระตุ้นให้เกิดปัญญานะเหมือนแม่ตามเหมือนกันไปดูหนัง ดูหนังได้อิ่มหรือเปล่า ทำงานได้ข้าวได้ผักไม่ได้อิ่มกว่านะดูหนังไม่ได้เสียก็เสียไม่ ได้อิ่มท้องเลยใช่ไหม
มันเสียทั้งเวลาเสียทั้ง การงานแล้วก็ ง่วงนอนอีก
แสดงว่ามีญาณปัญญาอ่านรู้เห็นทุกข์นะเห็นทุกข์จากการ
ก็เลยไม่ไปค่ะ
ไปดูหนังถูกแม่ด่าอีก <laughs> แล้วก็ง่วงนอนแต่เห็นสาระ ไปดูหนังดูละครมันไม่มีสาระไง เลยเสียว่ามีของเก่ามาก่อนนะ เฮ้มาเจอชาวโสดได้ไงโยม
มาถือมาเห็นชาวโศกมาเจอชาวนี่ ดิฉันเองตั้งแต่เด็กดิฉันแบบศรัทธาศาสนาเห็นแม่ชีเห็นพระนี่ฉันจะกราบฉันจะเคารพนอบน้อมและจะอ่อนน้อมถ่อมตนมากก็อยากบวชอยากปฏิบัติธรรมอยากบรรลุธรรมอะไรประมาณนี้
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอ
ค่ะตั้งแต่เด็กตั้งแต่รู้ภาษาแล้ว
โอ้ไม่ธรรมดานะ
ก็ถามแม่บ่อยแม่ก็บอกว่าต้องไป เข้ากรรมฐานต้องไปวัดอะไรประมาณนี้
แล้วไปวัดไหนมาบ้าง
ทีนี้ฉันก็ว่าจักจะไปตรงไหนที่ท่านจะสอนให้เราบรรลุธรรมก็แสวงหาอยู่แต่มันยังไม่เจอตอนนั้นค่ะ ก็พอถึงเวลาก็มีพระที่วัดน่ะชวนไปเข้ากรรมฐาน ชวนไปเข้ากรรมฐานก็เลยไปเจอพระอาจารย์แล้วก็เลย ก็เลยว่าพระอาจารย์เคร่งครัดดีมากทีนี้ ท่านก็บอกว่าอโศกนะเคร่งกว่านี้อีกว่าเดินก็กุมมือแล้วก็ไม่มองใครมองซ้ายมองขวาอะไรประมาณนี้ดิฉันก็อยากเจอพระอโศก พออยากเจอพอปี26ท่านก็พาไปงาน ปลุกเสกที่ศีรษะอโศกแล้วก็ไปเจอของจริงค่ะท่าน เจอแล้วก็ประทับใจมากมากเลยทั้งสิกขมาทั้งญาติโยมทั้งพระโอ้ดีทุกเรื่องเลยไม่มีบนติได้เลยเพราะครั้งแรกนี่เจอแล้วมองความผิดไม่เห็นเลยดีทุกเรื่อง
เจอแล้วเป็นยังไง
ดีทุกเรื่องเลยศรัทธามากกับฉันเสร็จแล้วก็ไปฟังสิกขมาศ บรรยายธรรมแบบตามจุดตามจุดที่เขาจัดท่านเอาไว้น่ะดิฉันน่ะชอบสิกขมาศกล้าคำฝันมากตอนนั้น แค่ครั้งเดียวแค่ไปเจอครั้งแรกนะว่าสิกขมาศองค์นี้แหละของจริงอ่ะแบบประทับใจมากกว่าองค์อื่น
เราเคยอยู่วัดข้างนอกมาแล้วก็เจอ สิกขมาแค่เนี้ยมันมีข้อเปรียบเทียบไหมว่าทำไมถึงศรัทธาสิกขมากล้าคำฝันแล้วหมู่กลุ่มชาวโศก
เพราะว่าสิกขมาศกาคำฝันนี่พูดอะไรตรงๆแบบ จังๆเลยแบบง่ายๆอะไรประมาณนี้ ตั้งแต่ครั้งแรกเจอครั้งแรกก็เกิดใจอย่างนั้นเลย
มันตรงกับทิฏฐิของเรานะ
พูดก็ตรงแล้วก็เข้าใจง่ายอะไรประมาณนี้ จ้ะ
อาจารย์ที่อยู่วัดข้างนอกไม่เข้าใจใช่ไหมเขาทำอะไรอาจารย์ข้างนอกพาทำอะไร
พระข้างนอกได้
พระข้างนอก
พระข้างนอกท่านก็พาสวดแล้วก็ เล่านิทานให้ฟัง ก็เลยไม่รู้เรื่องว่าจะบรรลุธรรมได้ยังไง
เฮ้ยเราเป็นเด็กนะเราแต่นี่พาให้ฟัง
เรานิทานเรื่องปตาจาราเรื่องอะไรตรงมีอะไรหลายอย่าง ก็ฟังท่านมาเรื่อยเลยปตาจาราฟังเรื่อยเลยแต่ก็ นั่นก็ไม่ใช่ทางที่จะ
ไม่ได้นิทานเป็นชาดก
ไม่มีทางที่จะพ้นทุกข์ได้อะไรประมาณนี้
ชาดก ถามย้อนหน่อย แม่บัวประดับเคยติดอาไหม
อบายมุขไม่มีค่ะตั้งแต่ไหนแต่ไรไม่มีค่ะ
เหล้า เบียร์
เหล้าเบียร์เบอร์หวยอะไรไม่มีตั้งแต่เด็กแล้ว
โอ้โห
เพราะว่าอบายมุขนี่ดิฉันไม่ชอบตั้งแต่เด็กพ่อแม่เล่นนี่ฉันจะไม่ให้แกเล่น
แล้วพ่อแม่เล่นไหม
เล่นอยู่ค่ะ
แล้วพี่น้องเล่นไหม
พี่น้องก็เล่นแต่ดิฉันคนเดียวไม่ได้เล่น
พ่ออะไรอ่ะคิดยังไงเนี่ย
ก็มันไม่อยากมันไม่มีจิตใจที่จะไปผูกพันแล้วก็ไม่มีจิตใจที่จะดูดอบายมุขมาได้
โลกีย
ไม่ดูดค่ะไม่ดูดเรื่องนี้
ไม่ดุดทุกเรื่อง แล้วตอนสาวๆเคยแต่งตัวไหม
ตอนสาวๆก็ไม่แต่งตัวถ้าแต่งตัวนี่ฉันจะไม่กล้าเดินไปไหนถ้าไม่แต่งไปถึงไหนถึงได้ไปได้อะ ถ้าใส่ชุดดำชุดอะไรนี่ไปถึงไหนไปได้แต่ถ้าเป็นใส่เสื้องามหน่อยนึงจะไม่กล้าไป
เคยย้อมผมไหม เคยทาปากไหม
ไม่ทา
เคยเขียนคิ้วไหม
ไม่เขียน
เคยใส่น้ำหอมไหม
ไม่มีค่ะไม่รู้จักด้วย
โอ้ ไม่รู้จักเลย แม่สุดยอดจริงๆนะ เป็นนี่เพียวๆมีของเก่ามาแบบทั้งรุ่นเลยนะ
นี่ไม่ติดค่ะพวกนี้
เมื่อเจอชาวโสดได้ปฏิบัติก็ง่ายดีนะ
ไม่ได้ปฏิบัติแล้วพวกนี้เจอแล้วก็ไปได้เลย
แล้วถามอีกเรื่องหนึ่ง เลิกกินเนื้อสัตว์ยากไหม
อันเนื้อสัตว์นี้ยากอยู่ค่ะท่าน เพราะว่าเราไม่รู้ พอเราไม่รู้แล้วเราก็ติดรสอร่อยของมันอย่างเงี้ยพอดีมีพระที่วัดน่ะเขาบอกว่าพี่ไปเข้ากรรมฐานไหม ไป ก็อยากอยู่แล้วอยากอยู่แล้วอยากบรรลุธรรมไปที่ไหนเราไปที่วัดกระสังนี่แหละอำเภอกระสังนี่แหละเขากินอาหารเจนะพี่ อาหารเจเป็นยังไงนะฉันไม่รู้จักไปเดี๋ยวก็รู้เองอะไรเขาว่างั้น ฉันก็ไปไม่มีใครไปนะฉันไปคนเดียวไปคนเดียวแล้วไปหาหมู่ที่นู่นแหละไปก็ ไปเจอญาติพ่อญาติพ่อก็เลยแม่ไปฝากกับญาติพ่อให้ดูแลด้วยตอนนั้นยังวัยรุ่นอยู่ ทีนี้ก็งานอาหารเจเนาะโอ้ยท่านเอ้ย ทำงานฉันก็กินไม่เป็นมะพร้าวคั่วฉันก็กินไม่เป็นผัดคะน้าผัดกะหล่ำปีเหม็นหมดเลยเหม็นจะอ้วกจะอักโอ้ยได้กลิ่นมาไม่ได้อะไรไม่ได้เลยกินไม่ได้มันอ้วกมัน เหม็นหมดทุกเรื่อง
อ้าวมะพร้าวเหม็นด้วยเหรอ
เหม็นทุกเรื่องค่ะท่าน
โอ้โห
ทีนี้
แล้วกินอะไร
ที่กินได้ก็แม่เอาพริกผงไปให้ แม่เอาพริกผงไปให้แล้วก็เขาแกงผักหวานป่าอันนี้กินได้ค่ะ รู้สึกว่าเหม็นมากตอนนั้นอ้วกจะอ้วกออกมาเลย
เนื้อสัตว์จะเหม็นนะผักมันไม่เหม็นทำไมมันตรงกันข้ามกันได้ไง
โอ้ตอนนั้นยากมากเลยตอนนั้นครั้งแรกเลยครั้งแรกในชีวิตที่จะไปรู้จักอาหารเจ
แต่มางงนะมะพร้าวเหม็นกล้วยก็เหม็นอะไรอะไรผักก็เหม็นเหม็นทุกเรื่อง
เหม็นทุกเรื่องอ่ะ จ้ะ
แต่เนื้อสัตว์ไม่เหม็น
ไม่เหม็นจ้ะ
แปลก แล้วกว่าจะเลิกกินเนื้อสัตว์ได้นานไหม
ก่อนจะกินเนื้อก่อนจะเลิกกินเนื้อสัตว์ได้ก็มาที่ไปที่ศีรษะเนี่ยแหละไปศีรษะแล้วก็ ไปพบสิกขมาศพุทธดีท่านก็บอกว่าโยมกินเจไหมไม่ได้กินครับท่าน แล้วกลับไปนี้จะกินไหมดิฉันไม่รับปากดอกกลัวทำไม่ได้แล้วก็จะเสียคำพูดว่างี้ ทีนี้พอกลับมาฉันก็เอาตั้งแต่วันนั้น26เดือนกุมภาวันเดือนกุมภาปี26เลยฉันก็กินเลยอ่ะก็จนถึงบัดนี้อ่ะ
สองของก็ประมาณ38 ปีแล้วเนาะโอ้กินเจมา38แล้ว ตอนมากินเจแล้วผักไม่เหม็นเหรอ
ตอนนั้นมันคลายแล้ว
ขายแล้ว
จ้ะ
ไอ้ถามจริงๆตอนนี้รู้สึกเนื้อสัตว์เหม็นไหม
มันก็ไม่เหม็นดอกก็ยังหอมอยู่แต่เราต้องกินอ่ะเพราะว่าเราอยากบรรลุธรรมอ่ะ
ได้หอมอยู่
เราต้องกินอ่ะแม้แต่กินแต่เกลือกับพริกก็กิน ก็ฟื้นก็ทนกิน พอกินได้ประมาณ10 กว่าปีแล้วมันก็ อยากอยู่ในอยากไข่อยากอะไรเงี้ย
อยากใครเนาะ
แต่ว่าแต่เองก็ทนมาตั้ง10 ปีแล้วเองจะไปกินทำไมล่ะก็บอกตัวเองเงี้ย อุตส่าห์สู้มาตั้ง10 ปีแล้วแล้วจะกลับไปทำไมล่ะมันเสียเวลาประมาณนี้ก็บอกตัวเองอย่างเงี้ย
แสดงว่ามีโยนิโสมนสิการนะให้พิจารณาโดยถ่องแท้แล้วก็เตือนตัวเองนะมาถามเรื่องนึง ธรรมดา ไม่ว่ากรุงเทพหรือบ้านนอกพอโตเป็นสาวอายุ15 16ก็อยากมีแฟนแม่ประดับเคยมีแฟนไหม
มีจ้ะมันไม่ใช่15 16มัน20แล้ว20 กว่าแล้ว
อ๋อ 20
มีก็ ไม่ใช่เขาอยากมาจีบดิฉันหรอกแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้านเขาเห็นดิฉันว่าถ้าเป็นสะใภ้แล้วมันก็จะไปได้ดีอะไรนี่เป็นคนขยันคนเอาจริงเอาจังอะไรประมาณเนี้ยเพราะผู้เฒ่าผู้แก่ลูกของฝ่ายชายแหละเขาชอบอยากจะได้เป็นสะใภ้เขาให้ลูกเขามาจีบ พอมาจีบแล้วดิฉันก็หลงเขาอย่างเงี้ยก็หลงไปประมาณหนึ่งแต่มันก็ใจจริงถามตัวเองว่า เองจะเอาไหมล่ะไม่เอา ไม่เอาก็บอกตัวเองอย่างนี้ว่าไม่เอาหรอกถึงจะเอาก็ไม่เอาแต่เขามาจีบก็หลงรักอยู่แต่ถ้าให้เอาที่จะไม่เอา
หลงรักหลาย
สุดท้ายเขาก็ไปมีแฟนมีแต่งงานเต็มงงกับคนอื่นก็เสียใจอยู่ ก็เสียใจก็ต่อสู้อยู่อดกดข่มอยู่มาเจอธรรมะเพราะดิฉันทุกเรื่องตายเรื่องอะไรเรื่อง
อ๋อ
ที่โลกีเขาเป็นน่ะ มันทุกข์มากก็เลยอยากเจอธรรมะคนเขาทุกข์มากดิฉันก็ทุกข์คนเขาทำอะไรกันก็ทุกข์คนท้องฉันก็ทุกข์คนตายฉันก็ทุกข์ คนที่อะไรที่ก็เป็นโลกีฉันทุกข์ทั้งนั้นเลยแม้แต่เรื่องการเมืองเรื่องบินขึ้นไปขึ้นมาเรื่องรบเรื่องเรือทุกข์หมดเลยค่ะท่าน
อ้าวมันไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยเครื่องบินรบเวียดนามในสมัยนู้นรบเวียดนามเนี่ยเครื่องบินขึ้นที่ละ3 เครื่อง3 เครื่องดิฉันทุกข์มากตั้งแต่เด็กยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะทุกข์มาก
โอ้เสี ยว่าเป็นสารแหน่เขาทุกเรื่องเลยนะ
โอ้ทุกข์มากเลยนี่ทุกข์จนแบบทำไมเราเด็กไม่เหมือนคนอื่นเขา
ไม่ธรรมดานี่เสียว่ามีญาณมีอริยสัจสี่เห็นทุกข์เห็นทุกข์เลยกลัว กลัวนะ
คนตายก็ทุกข์มากคนท้องก็ทุกข์มากคนทำงานอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ไม่ได้ท้องมันทุกข์รู้ได้ไงเขาท้องทุกข์มาก
ทุกเรื่องไง ก็เห็นเขาอ้วยอ้ายอ้วยอ้ายทำงานก็ไม่สะดวกเหมือนเราไม่ท้องอ่ะ
แค่ว่าไปทุกข์แทนเขาอะนะไอ้เขาคนท้องให้ไม่แต่ว่าไม่เห็นเขาทุกข์เลยเขาดีใจรออุ้มหลานอุ้มลูกใช่ไหม
จ้า
แต่เราไม่เห็นเขาทุกข์แล้วล่ะ
วันนี้ มีลูกก็ ถ้าพ่อบ้านดีก็ดีไปถ้าพ่อบ้านไม่ดีกินเหล้าเมายาเล่นการพนันโอ้ยแม่บ้านมากฉันก็เลยเห็นอย่างนั้นก็โอ้มันไม่ไหวแล้วอย่างนี้แบบนี้
เชื่อว่ามีญาณปัญญาเห็นทุกข์ที่คนก็ทุกข์กันเราไม่อยากเป็นอย่างนั้นเห็นถ้าเราเป็นอย่างนั้นคนจะทุกข์มากเลยนะเชื่อว่า <laughs> มีของเก่ามาเนาะ
เนี่ยถ้าเราเป็นเราจะเลี้ยงลูกยังไงเราจะเลี้ยงครอบครัวยังไงยังก็ตัดสินใจตรงนี้ค่ะท่าน
ใช่ใช่ มีพี่น้อง9 คนพี่น้องมีคนเป็นโสดบ้างไหม
ไม่มีค่ะมีดิฉันคนเดียวค่ะ
แล้วก็ไม่ได้บอกน้องๆว่าแต่งงานมันทุกข์ไม่ได้บอกเขาเลย
พวกหลานเนี่ยนะ บอกมันแต่มันไม่ฟังมันอยากได้
<laughs> มันไม่เอานะ
ค่ะ
ไม่เอานะ ไม่เราบอกเขาแล้วนะแต่ว่ายายเห็นอย่างนี้นะแต่ลูกหลานไม่เชื่อฟังนะ
บอกอยู่ว่าแต่งไปแล้วมันทุกข์นะมันหากินลำบากนะสมัยนี้หากินยังไงอยู่ยังไงลูกเลี้ยงลูกสมัยนี้นะได้ลูกมามีแต่ลูกผีลูกหานะเองจะเลี้ยงไว้เหรอ ไม่ต้องแต่งก็ได้อยู่ในวัดก็ตายในวัดก็ได้ก็บอกว่า เขาอยากแต่งเขาอยู่ไม่ได้ อยากได้ก็ได้เถอะฉันก็แค่บอกเองไม่ทำตามก็แล้วไปอย่างนี้
ถ้าลูกหลานเชื่อโยมคงไม่มีลูกหลานไปอยู่ศรีสาสน9 คนใช่ไหม ใช่ไหม
ก็มีเชื่อคนหนึ่งที่เขาไม่แต่งเครือยาวค่ะ
เอ้าถามจริงมีลูกทำคิดยังไงถึงส่ง หลานๆไปอยู่ศรีสาสน9 คน
คือดิฉันมารู้ธรรมะของอโศกแล้ว แล้วก็อยากให้ลูกหลานดีมีธรรมะ ช่วยเหลือตัวเองได้แล้วทั้งทาง อโศกนี่เขาก็สอนเด็กสมาธิขาดีมากไปเห็นเด็กศีรษะแล้วโอ้ประทับใจเลยเขาทำงานเป็นเขาอะไรเป็นทุกเรื่อง ก็เลยอยากให้หลานตัวเองเป็นก็เลยไปเอามาพอไปเอามาแล้วพ่อแม่เขาก็ว่าเอาลูกเขาไปแล้วไม่มีใครช่วยทำงานเขาดิฉันก็เสียสละเวลาเอาลูกเขามาเรียนดิฉันก็ลงไปช่วยทำงานเขา
อ๋อดีดี
เอามาหมดเลย5 คนนี่ดิฉันดูแลทางนู้นให้เขาแล้วก็เอาลูกเขามาทั้ง 5 คน
นี่โอ้เป็นคนที่เสียสละแท้จริง
ตอนนี้เขาจบหมดแล้วค่ะ
ช่วงนี้ศรีสาโศกมีลูกหลานไปอยู่จบแล้วไปอยู่กี่คน
มีอยู่ไอ้ยาวคนเดียวค่ะ
โยยาวคนเดียวเลย
แต่ไอ้จุกนี้ก็กินเจอยู่ไอ้นายก็กินเจอยู่ 2 คนต้อง
กินเจอยู่เนาะ
กินเจได้3 คนนอกนั้นก็กินเนื้อแล้ว
ถือว่าอย่างนั้นก็ช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะ มาอยู่วัดกี่ปีแล้วล่ะ
มันก็ได้ประมาณ15 ปีนี่แหละ
15 ปีประมาณปี 49 โอ้แล้วอยู่วัด
ค่ะ
อยู่ศรีมาโศกเนาะ เห็นตอนหลังเห็นไปอยู่โป่งแดงตลอดเนาะ อยู่โป่งแดงรู้สึกประทับใจอะไรโป่งแดงที่อยู่กันนะหลายปีหลายสิบปี
ก็อยู่ปงแดงมันก็ทั้งน้ำทั้งนาทั้งข้าวก็เมื่อเราทำน่ะ เราทำนาข้าวงามเราก็สบายใจเราปลูกของงามเราก็สบายใจทีนี้มันมีแรงดึงดูดที่ของงามข้าวงามผักงาม ดินดีน้ำดีก็เลยประทับใจตรงนั้น ก็เลยอยู่ไปเรื่อยๆมันเวลาเราท้อเวลาเราไม่อยากทำเราก็คิดตรงนี้เราก็มีกำลังใจก็เลยทำต่อไปอะไรประมาณนี้ค่ะ
ปฏิบัติธรรมมาหลายปีแล้ว รู้สึกกิเลสตัวไหนที่ลดได้ยาก
กิเลสที่ทำได้ยากก็คือตัวโกรธตัวถือสาตัวเพ่งโทษกลัวยามคนอื่น แล้วก็ตัวยึดติด แต่ตัวนี้ยาก
ตอนนี้ลดได้บ้างไหม
ตอนนี้ก็เบาขึ้นแล้วค่ะ
เบาขึ้น
พอเจอปั๊บเจอผัสสะปั๊บแต่ก่อนเจอผัสสะเนี่ยจะทุกข์มากเลยแล้วก็จะเอาออกไม่ได้ ต่อมาอดทนเอาอดทนเอาที่นี่ ท่านฟังพระเทศบ่อยพระเทศบ่อยท่านบอกว่าให้ล้างให้ล้างถ้ากดคมเนี่ยถ้ากดคมนี่ถ้าเราแก่ไปถ้าเราไม่ได้ล้างนี่มันก็จะมาคืนมาคืนมันจะแรงกว่าเก่าดิฉันก็เลยฟังท่านบอกว่าให้ล้างอย่างนั้นล้างอย่างนี้ล้างอย่างนี้งั้นฉันก็เอามาหมดเลยสูตรที่ท่านบอกเอามาใช้หมดเลยเพื่อให้มันได้ประโยชน์กับตัวเองที่มันให้มันกิเลสได้ เวลาเจอผัสสะฉันก็ จะโกรธมากจะเพ่งมากเลยเออเราโกรธเราเพ่งเราก็ไม่ได้อะไรเราก็ได้แค่โกรธเราก็ได้แค่ เพ่งโทษเขาถือสาเขายามเขาแล้วมันได้อะไรมันก็เสียเวลาเปล่ามาอยู่ตั้งหลายปีแล้วมาติดแต่พวกนี้แล้วมึงจะเอาอะไรไปกับตัวเองล่ะก็บอกตัวเองอย่างนี้พยายามบอกเรื่อยๆมาที่ไรบอกมาที่ไรบอกมาที่ไรบอกต่อไปต่อมามันก็เลยเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้น
บอกมากี่ครั้งแล้วบอกตัวเองกี่ครั้งแล้วล่ะ
บอกทุกครั้งที่มันมาวันหนึ่ง10 รอบก็10 รอบ
อ๋อใช่ไหมหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนครั้งเนาะ
จ้ะมันมาก็บอกมันมาก็บอกจับได้บอกจับได้บอกจับได้บอกต่อไปมันก็เร็วขึ้นไง
รู้สึกมันจางคลายลดไปเยอะไหม
จ้ะเยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่ เวลาเหลือน้อยก่อนจบจะมีอะไร บอกพ่อแต่ว่าถือว่าพ่อท่านอาจจะดูแม่ประดับอยู่เห็นแม่ญาติธรรมมาหลายปีนะเนี่ยพ่อท่านอายุเยอะแล้วเนี่ยโยมก็อายุก็ยังไม่น้อยเหมือนกันเนาะจะบอกอะไรพ่อ บอกพ่อท่าน
ก็ บอกให้ดิฉันนะได้ดีได้ดิบได้ดีเรียนได้ก็ เพราะได้ฟังพ่อนี่แหละถ้าเวลาฉันเจอภาษาทุกเมื่อไหร่ทุกมากเมื่อไหร่พ่อจะมาช่วยดิฉันทุกครั้งดิฉันก็ได้ดีเพราะพ่อท่าน แล้วก็ดิฉันก็จะเดินตามพ่อท่านไปพ่อท่านก็ให้พ่อท่านมีกำลังใจแล้วก็อายุยืนนานนาวๆอยู่กับลูกหลานได้นานๆหน่อยค่ะท่าน
สาธุเนี่ยพวกเราก็เป็นเขาว่าเป็นตัวอย่าง เพราะทุกคนปฏิบัติธรรมไม่ใช่ไม่นั่งหลับตาสมถะซึ่งเป็นทั้งประเทศนะ แต่แม่ เป็นคนที่จบป.4 แต่อ่านไม่ได้เขียนไม่ได้นะแต่ก็ สามารถที่จะนำธรรมะที่เป็นโลกุตตรธรรม ที่ลึกซึ้งมากคนจบด็อกเตอร์ฟังไม่เข้าใจ เป็นศาสตราจารย์ฟังไม่เข้าใจแต่ ผู้หญิงบ้านนอกคนหนึ่งไม่แต่งเนื้อแต่งตัวไม่ติดอะไรทุกอย่างสักอย่างหนึ่ง เนี่ยหายากนะไม่ติดสวยติดงามแล้วก็เป็นโสดด้วยทำงานเสียสละแต่ว่า24 ชั่วโมงก็ได้นะตื่นเช้าขึ้นไปละไปสวนเนี่ยบุคคลเหล่านี้มันหาได้ยากมากเนาะซึ่งก็เป็นตัวอย่างที่ได้ดิบได้ดีเพราะว่าพ่อท่านสอนพ่อปกติชอบฟังพ่อครู ประจำทุกวันใช่ไหม ฟังประจำทุกวันได้เติมปัญญาทุกวันทุกวันเวลาเจอผัสสะเจอปัญหาแทนที่จะโทษคนอื่นโทษตัวเองโทษตัวเองทำไมเราทำไม่ได้ทำไมต้องทำอย่างนี้เตือนตัวเองบ่อยๆคนที่เตือนตัวเองบ่อยๆคนนี้จะเจริญอย่างเดียว
ค่ะ
เพราะท่านบอกว่าเราปฏิบัติธรรมต้องมีโยนิโสมนสิการ ถ้าไม่มีโยนิโสมนสิการมันก็10 ปี20 ปี50 ปีมันก็เหมือนเดิมนะนั้นการปฏิบัติธรรมสำคัญที่สุดคือโยนิโสมนสิการเอาตัวอย่างแม่บัวประดับนะเอาไปใช้แล้วเราจะเจริญทุกคน เจริญธรรม
อาการค่ะ